สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวนะคะ รอบบ่าย นะคะ รอบบ่ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น man cotton pajama man cotton pajama นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นเหมือนกางเกง กางเกงแบบกางเกงผ้า ผ้า cotton อะ จากที่ดูดูนะ มันจะเป็นแนวแบบใส่ลำลอง ใส่นอน ใส่อยู่บ้านแบบสบายๆนะคะ เป็นผ้าที่แบบใส่ อยู่บ้านใส่นอนใส่ ใส่ในวันที่สบายๆอ่ะคุณลูกค้า แต่คิดว่ามันเป็นทรงที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผู้ชายใส่อย่างเดียวนะ อ่า เนื้อผ้าดีนะ เนื้อผ้าแบบเนี่ย เนื้อผ้าเบาสบายนะคะ ใส่นอนใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ย ขาจ้ำมีขาจ้ำขาทรงปล่อยนะคะ เนี่ยแนวที่แบบใส่อยู่บ้านในวันที่สบายๆในวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ใส่ออกข้างนอกก็ได้ ได้หมด เหมือนคล้ายๆเหมือนกางเกงเลเลยอะ แต่กางเกงเลมันต้องผูกอะเนาะอันนี้แค่สวม ว้าว มันมีแบรนด์พวกดิกกี้ด้วยนะ ดิกกี้ ผ้านะคุณลูกค้าผ้ามันจะออกเหมือนแบบเป็น เหมือนกางเกงเลอะ ผ้าแบบนั้นอะคล้ายๆแบบนั้นอะ นี่ มันมีกระเป๋าข้าง มันมีกระเป๋าข้างด้วยนะ ทรงเหมือนกางเกงคาโก้เลยนะคุณลูกค้า ทรงเหมือนกางเกงคาโก้นะแต่มันเป็นผ้าแบบ ผ้าบางๆอ่ะ เนี่ย มีกระเป๋าข้างเหมือนคาโก้ขายาวเลย แต่แค่เป็นผ้าบางๆ เอาไว้ใส่นอน ใส่อยู่บ้าน มีขาจ้ำปนมาด้วยนะลูกค้า บางตัวเนี่ย แบบมันคล้ายๆกันเนาะก็ แม่ค้าก็ขออนุญาตข้ามข้ามไปแล้วกันเนาะ มันแค่ต่าง ต่างกันที่สีอะ บางตัว อืม ว้าว คือมาใหญ่แท้ละ <laughs> ตัวนี้แม่ค้าใส่ได้ประมาณ สองคน เป็นงานคลาสไซส์นะลูกค้าโห อะใหญ่ก็จริงนะ แต่เชือกผูกเนี่ยรูดได้ ขนาดนี้เลยนะ เหลือแค่นี้เองนะ นี่ใส่เป็นแบบอ๋อ เนี่ย เน้น เน้นเป็นแบบแนวใส่กางเกงโอ้แนวแบบใส่ลำลองอยู่บ้านสบายๆนะคุณลูกค้าอันเนี้ย ผ้าเนี้ย ทั้งผ้าแล้วก็ทรงเนาะมันเป็นทรงที่แบบ ใส่ในวันชิลๆ ส่วนยางยืดเนี่ยคือแบบ ยางยืดดีนะ ความใหม่ก็ใหม่นะลูกค้าใหม่นะตัวนี้เกรด A นะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะจ๊ะ ปะโถ ใหม่มาก แต่ผ้าใหม่มาก อุ้ย อันนี้ทรงแบบ ผ้าใหม่ผ้าสวยนะผ้าใหม่เลยนะลูกค้า แบบบางตัวก็คือแบบมันใหม่มากเลยนะ เรียบด้วย เนี่ยเอาไปแขวนราวขายได้เลยอะสภาพอะเนี่ย ไม่ค่อยยับอะ เพราะเขาพับ พับมาเลยนะ โรงงานเขาพับพับมามันก็เลยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยยับเท่าไหร่ พับมาซะเรียบร้อยเชียว ใครหมุนไปอ่ะ ถึงว่าทำไมร้อน นี่ สีดำข้ามแล้วกัน มันมีหลายตัวละ ป้าสีชมพูแป้นแลนเชียว กางเกงทรงแนวนี้ดิกกี้เยอะนะลูกค้า แบรนด์ดิกกี้เยอะนะ ดิกกี้เขาทำกางเกงทรงแนวนี้บอก ขาจำ สวัสดีจ้าคุณลูกค้าตัวนี้นะคะรหัส จินนี่หนึ่งสองห้านะคะแมนคอตตอนปาจะมา กางเกง กางเกงผ้าคอตตอนเนี่ยผ้าแบบนี้นะจ๊ะผ้าบางๆ คอตตอนบางๆใส่ลำลองอยู่บ้าน อยู่บ้านใส่นอนนะคะใส่ในวันที่แบบสบายๆชิลๆลูกค้าท่านไหนที่ขายงานเนี่ยแบบพวก พวกชุดนอนพวกอะไรอย่างเงี้ย เอาตัวนี้ไปขายเพิ่มเติมก็ได้นะ มันเป็นแบบแนวที่แบบว่า ชุดที่แบบใส่อยู่บ้านสบายๆอ่ะ แต่บางตัวก็สวยนะบางตัวแบบ มันเป็นทรงเหมือนกางเกงคาโก้เลยอะคุณลูกค้า มีกระเป๋าข้างอะ แค่เป็นผ้าคอตตอนบางแค่นั้นเอง ป้าสีขาว โชว์แค่ตัวเดียวพอ เป็นเอวยางยืดมีเชือกผูกเกือบทุกตัวเลยนะลูกค้า เอวยางยืดมีเชือกผูกเกือบทุกตัวเลย โอ้โห สีน้องยังโหดอะ อ่ะคุณลูกค้า งานก็จะประมาณนี้เลยเนาะเพราะว่าทรงมันก็ค่อนข้างจะแบบ ไม่ต่างกัน มาก มันจะเป็นทรงเหมือน เนี่ย แต่อันนี้เป็นกระเป๋าแบบนี้บางตัวมันเป็นกระเป๋าเหมือนคาโก้อะ ทรงกางเกงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะต่างกันที่แบบสี เนาะ เป็นเอวยางยืดเชือกผูก มีเชือกผูกเกือบทุกตัวเลยนะคะเป็นเอวยางยืดนะแล้วก็ มีกระเป๋าข้างแบบนี้นะลูกค้า ทรงเหมือนกางเกงคาโก้อะแต่เป็นผ้าคอตตอนบาง นะคะเป็นผ้าคอตตอนบางแบบ เน้นใส่ลำลองอยู่บ้านใส่แต่ บางทีใส่เป็นแนวแฟชั่นก็ได้นะจริงๆไปใส่เป็นแนวแฟชั่นก็ได้นะ เห็นเคยเห็นที่มันเป็นกางเกงแบบคาโก้ที่ตลาดอะ ของผู้หญิงอะเนาะ เป็นผ้าแนวประมาณนี้เลยนะ เป็นผ้าแบบเหมือนคอตตอนบางอะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบก็เหมือนผ้าเหมือนคาโก้อะเออ เนี่ยบางทีแบบ กางเกงในตลาดที่เขาขายกันก็ทรงประมาณนี้เลยนะลูกค้า ไม่ต่างไม่ต่าง อันนี้เน้นใส่ลำลองใส่นอนใส่อะไรอย่างนี้เนาะคุณลูกค้าผ้าค่อนข้างใหม่นะคะผ้าค่อนข้างใหม่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะทรงเนี่ย ก็คือใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะรับเองลดสามร้อย นะ เอวก็ไม่ตายนะคะยางไม่ตายนะแล้วก็เนี่ยมีเชือกผูกกับทุกตัวเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะตัวนี้รหัสเจนนี่หนึ่งสองห้านะคะขอบคุณค่ะ